สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมเป็นประจำกันทุกวันนะครับ ก็เตรียมจัดส่งสินค้าทางไกลนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแมกนัม155พัดติดไดสตาร์ทนะครับสวิตช์กุญแจนะครับเตรียมส่ง3เครื่องนะครับพร้อมกันวันนี้ครับนี่ครับ3เครื่อง ก็เตรียมเครื่องแรกนะครับเตรียมจัดส่งลูกค้าเนี่ยอำเภอชำนินะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนี่ครับเครื่องแรก อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนเครื่องที่2นี่ก็เตรียมส่งลูกค้านี่ อำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องที่3นะครับเครื่องสุดท้ายนะครับก็เตรียมส่ง ลูกค้า อำเภอท่าลี่นะครับจังหวัดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางทั้งหมดนะครับ3เครื่องนะครับ ส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับเครื่องยนต์นี้เป็น เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ แมกนัมนะครับ155ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจรับประกัน1ปีนะครับ แถมกุญแจให้2ลูกนะครับนี่ครับ ชุดไดสตาร์ท แล้วก็มีมูเล่นะครับมูเล่หน้าสีให้นะครับ มีมอกนะครับรับรองครับ เครื่องยนต์นี้นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ นำเข้าจากประเทศจีนนะครับรับประกัน1ปีครับผม ตัวไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับไฟหน้านี่ จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ทางร้านก็จะแถมมูเล่หน้าสีแล้วก็น้ำมันเครื่องก็แถมให้ด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับประจำร้านเลยครับขายทุกวันนะครับเครื่องแมกนัมนี่ ทางร้านก็ส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ตัว3เครื่องนี้ก็ได้ทำการเติมน้ำมัน ดีเซลนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำผงกันสนิมเรียบร้อยหมดทั้ง3เครื่องนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองเครื่องให้ลูกค้ากันเลยนะครับผมเดี๋ยวเครื่องแรกนะครับ ตอนนี้ก็ติดไดสตาร์ทนะครับ ติดแบตเตอรี่เชื่อมไว้แล้วครับเดี๋ยวมาลองนะ เดี๋ยวให้ช่างลองครับ นี่ครับ ปิดไฟ ปิดไฟ เปิดปิดรอบนึง เปิด โอเคเนี่ยไฟหน้านะครับ ครับ ก็ละ นะเบาๆเบาๆ เสียงเครื่องเดินเบานะครับนิ่มมากครับ พอละ พอละ ดับเลยดับเลย โอเคครับนี่ครับเครื่องแรกนะครับ เรียบร้อยครับ เอาไปเดี๋ยวอันนี้หมุนเอาเลยหมุนเอาเลยมาตัวนี้เลยต่อเลย หมุนเอา นี่ครับเดี๋ยวลองเครื่องที่สองนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะใช้มือหมุนนะครับผม นี่ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ครับก็ เบาๆ เบา ครับพอละ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับเครื่องที่สองนะครับ เดี๋ยวมาต่ออีกกันนะครับเครื่องสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ ไปไหน โอเค เสียงเครื่องเดินเบานะครับนิ่มมากครับผม เอาละโอเคละ โอเคครับนี่ครับ ได้ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับ3เครื่องครับผม เครื่องแรกนะครับ ส่งลูกค้าอำเภอชำนิ นะครับผม จังหวัด บุรีรัมย์นะครับผม เครื่องนี้ก็อำเภอ ขุนหาญนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ส่วนเครื่องสุดท้ายก็ อำเภอท่าลี่ครับจังหวัดเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับทีนี้ เตรียมส่งลูกค้าทางไปรษณีย์ครับเก็บเงินปลายทาง ครับผมส่งได้ทั่วไทยนะครับทางร้าน เราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาครับจังหวัดยโสธรนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปดีๆเข้ามานำเสนอนะครับผม ก็จะได้ไม่พลาดนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ